อะจืบจับจืบจับจืบจับ
ทำไรเนี่ย
<laughs> อะเต้นนะดิ
โอ้ยไม่ได้มาสถานรับเลี้ยงตั้งนานแล้วนะเนี่ย
อะจืบจับจืบจับนึกว่าจะไม่มีใครอยู่ซะแล้วเนี่ย
ก็ไม่มีจริงๆอ่ะวันนี้เรามาแต่เช้าอีกแล้ว
เอาจริงเหรอ ไม่มีใครอยู่จริงๆเหรอ
เราไปทำอะไรเล่นดีอ่ะ
ทำอะไรเล่นดีอ่ะวันนี้เป็นของเราเลยอ่ะสถานรับเลี้ยงเนี่ย
หรอว่ามีอะไรใหม่ๆเยอะไปหมดเลยนะเนี่ย
โอ้ ใช่แล้วใช่แล้วมีอะไรใหม่ๆมั่งเนี่ยเดี๋ยว เอาชูเกตก่อนเอาชูเกตก่อน
เอาซูเก็ตก่อนเนาะ
เอาอันนี้ก่อนจะได้เร็วๆเดี๋ยววิ่งไปเร็วๆหน่อย
ใส่ซูเก็ตสีเขียว
โอ้ โห
เอ้ยค่อยดีหน่อยนะอย่างนี้นะ เฮ้ย
โอ้ดีมากเลยดีมากเลย
โอ้โหชุดอะไรเต็มไปหมดเลย
อะไรเหรอ
เนี่ยมีชุดหมูพิกกี้ด้วย
ชุดใหญ่อ่ะ
ชุดหมูพิกกี้นี่ไง
ไหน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 
นั่นไงนั่นไงกดดูดี
โอ้
โอ้ชุดนี้
เนี่ยเหรอ ไหนไหนขอดูหน่อย
2,500 แต่เราใส่ไม่ได้
โอ
เราเป็น้เด็กผู้ชายเราต้องใส่ตัวอื่น
มีชุดเยอะแยะเต็มไปหมดเลยอ่ะ
เฮ้ยชุดเชียร์ลีดเดอร์ก็มี
โอ้ ไหนไหนไหนของน้องไหนอยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอไหนชุดหมูพิกกี้อ่ะ
เอ้ยฟรีฟรีเก็บไว้ก่อนฟรี
ไหนหมูพิกกี้ยังไม่เจอเลยอ่ะไหนไหนไหนอ่ะ
หมูพิกกี้เหรอเราเหมือนเราเก็บกันไปแล้วอะนะ
เราเก็บไปแล้วเหรอ
ใช่
อ๋อเก็บไปตอนไหนอ่ะไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ
เฮ้ยมีชุดเชียร์ลีดเดอร์พอจะซื้อได้อยู่อันนึงอ่ะ
เดี๋ยวขอดูในกูเป๋าก่อนอ๋อนี่ไงเจอแล้วชุดหมูพิกกี้
ซื้อไว้ตังไม่พอ
ใส่หมูพิกกี้ก่อน
เอ้า
ฮะ
ใส่เลยเหรอ
ได้แล้วใส่เลยดิของใหม่อ่ะ
<laughs>
<laughs>
ใส่ได้แล้ว
ให้อย่างเท่เลยอ่ะดูดิ
ไอ้หมูพิกกี
โอ้ หมูพิกกี้น่ารักจังเลยอ่ะ
้ เฮ้ยมีทวิตอะไรด้วยเนี่ยอ๋อหมุนหมุนหมุนอ๋อ
นี่ไงหมุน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 เนี่ยไปเล่นข้างนอกดีกว่าเบื่อแล้ว
เหรอ
เปิดประตูก่อน เอาล่ะเปิดประตูเรียบร้อยแล้ววู้ฮู้วู้ฮู้
ป้ายอะไรน่ะ
ป้ายอะไรเหรอ
นั่นน่ะใครเอาป้ายอะไรมาตั้งไว้นู่นน่ะ
ไหนอ่ะ ป้ายเน็ตปิ๊กเปล่า
เนี่ยเหรอ
อ๋อเน็ตปิ๊บเปล่า
เน็ตปี๊บอะเหรอ
อ๋อเน็ตปิ๊บอ่ะใช่เปล่า
อันนี้มันของพาราเมาบวกคืออะไรอ่ะ
ไม่รู้จีดูท่าทางหนังเรื่องนี้น่าสนุกดีนะ
ใช่น่าสนุกดีไปเล่นตรงไหนกันดีเนี่ยพี่ฝน
ไม่รู้ดิเล่นตรงไหนกันดีอ่ะมันมีอะไรใหม่ๆมาให้เราเล่นมั่งหรือเปล่าล่ะแถวเนี้ย
อะไรใหม่ๆเบื่อหมาอยู่ในคลองแล้วอ่ะ
อยู่ในคลองอ่ะมาอยู่ในคลองไงเหรอ
เอออยู่ในคลองแล้วอ่ะ
มาเล่นอันนี้เปล่าอ่ะใช่ไรเนี่ยชิงช้าชิงช้าอ่ะจุ๊บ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 อ่ะจุ๋งจุ๋งอ่ะจุ๋งจุ๋ง
โอ้ย โอ้ยน่าจะทิ่มแค่เนี้ย
อ่ะจุ๋งจุ๋งอ่ะจุ๋งจุ๋ง อึบอึบอึบอ่ะจุ๋งจุ๋งอ่ะจุ๋งจุ๋ง
เออ ก็สนุกดีเหมือนกันนะ
เบื่อแล้วไปเล่นอันอื่นดีกว่าโอ้อันนี้มีสไลเดอร์ด้วยอ่ะ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
เนี่ยอะไรเนี่ยเนี่ยอะไรหมุนหมุนเหรอ เฮ้ยมันหมุนได้อะมันหมุนได้อะ
หมุนเหรอ โอ้ย
เฮ้ยมันหมุนได้อะ
อยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยมันหมุนนะ เวียนหัวเริ่มเวียนหัวแล้ว
โอ้ยแล้วพาขึ้นมาไหมเนี่ยพี่ฝน
เอาเวียนหัว ไม่ไหวแล้วไม่ไหว
<laughs> โอ้ยโอ้ยลงดีกว่าไม่ไหวแล้ว เฮ้ยอย่ามาอ้วกใส่กันแถวนี้ดิ
เวียนหัว ทำไมอ้วกไม่ใจเหรอ
ไม่ได้ออกหนีแล้วอู
เนี่ยอะไรเนี่ยมันมีอะไรด้วยเนี่ยเดี๋ยวขอดูนี่ก่อนอ๋อมันมีสไลเดอร์ สไลเดอร์ลงได้ปะเนี่ยใหญ่เกินไป
มีสไลเดอร์อันเล็กโอ้ยหัวทิ่มลงมาเลย
สไลเดอร์เล็กเหรอ ว้าย ล่วงมาแล้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยมึนหัว
<laughs> สนุกดีสนุกดีอ่ะสนุกดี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 เอ๊ะ
เรามีอะไรตรงอื่นให้เล่นอีกหรือเปล่าอ่ะ
เดี๋ยวอะไรเดี๋ยวนะ
อะไรอ่ะ
เดี๋ยวขอชูมก่อนเฮ้ยอะไรอ่ะ
ซูมไหนอ่ะ
ข้างหลังอ่ะข้างหลังมีอะไรอ่ะ
ไหนข้างหลังเหรอ
เนี่ยข้างหลังเนี่ยข้างหลังอ่ะ
หลังไม่เห็นมีอะไรเลยหางก็ไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้มัวจัวจุงเลย
สิวก็ไม่มีไม่เห็นมีเลย
ไม่ใช่อันนี้มัวจัวอีกแล้ว
อันไหน อันไหนอ่ะ
นู่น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 อ่ะนู่นน่ะปูนน่ะปูนน่ะเห็นยังอ่ะปูนน่ะ
ปูนเหรอเฮ้ย
เออปูนน่ะปูนน่ะ
โอ้ what is this
มันคืออะไรเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
มันคืออะไรอ่ะจุ๋งจุ๋งเหรอ
โอ้ไม่รู้อ่ะไม่เคยเห็นอ่ะ
เฮ้ยมันคือจุ๋งจุ๋งหรือเปล่าอ่ะ
มีอยู่ในป้ายโรงพยาบาลเขียนว่า ลูเลอร์กูเตอร์
โอ้นั่นหมายความว่าถ้าเราขึ้นไปเล่นเราต้องเข้าโรงพยาบาลเปล่า
ไม่รู้เหมือนกันไปลองดูดีฟ่า
โอ้โห
ก่อนที่พี่เลี้ยงจะมากันเรารีบไปกันเถอะทำไมเราวิ่งช้าจังเลย
มันอยู่ในนี้อ่ะ เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนนี่ถ้าเราเข้าไปเล่นเราจะเข้าโรงพยาบาลเหมือนกับป้ายหรือเปล่าอ่ะ
จะไปรู้ได้ <laughs> เฮ้ยโอ้ยน่าเล่นน่าเล่น
น่าเล่นเหรอ
มาเร็วมาเร็วลูเลอร์กูเตอร์
ไหนไหนน่าเล่น ไหน ไหนน่าเล่นอยู่ไหนน่าเล่น
นี่ไงนี่ไง
เอาไม่ได้น่าเอามาเล่นเหรอ
นี่ไงดูดิลูเลอร์กูเตอร
รูเลือกูจื้อเหรอ
์ อะไรไม่รู้อ่านถูกป่ะไม่รู้อ่ะ
อ๋อรูเลือกูจื้อเหรอ
ป่านั่งเอามันมี
นั่งอะไรอ่ะ
เก้าอี้ให้นั่งแค่คนเดียวเองอ่ะ
มีเก้าอี้นั่งคนเดียวเหรอ
อ่ะพี่ฝน
เอาเป่ายิงฉุบก่อนเป่ายิงฉุบอ่ะ
มาเป่ายิงจุบ
เอาเป่ายิงฉุบนะ
ยังยิงยาวเป่ายิงจุบ
ยาวปักกระเป๋า ยิง ฉุบออกลายอ่ะออกลาย
ชุบ ออกอะไรมานี่
ออกลายอ่ะออกลาย
ออกค้อน
เอาเหรอเขาออกกระดาษ
เอางั้นเลยเหรอ ไปก่อนก็ได้ไป
ให้เขาไปก่อนเหรอโอ้ใจดีจุงเลยนะ ใจดีจุงเลยอ่ะเอาไปก่อนก็ได้
มีอะไรจะได้พาไปโรงพยาบาลทัน
เขาไปแล้วนะ
ไปเลย
อู้อู้อู้จุงอ่ะจุงอ่ะมันจุงอ่ะมันจุงโอ้จุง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 โอ้ยมันจุงจุงจุงวู้วู้
ตามไปแล้ว เอา เฮ้ยไปแล้วว้า โอ้
วู้
โห
ว้าว้าว้า
เฮ้ยเอ้ยหวัดเสียว
ฮัเดี๋ยวก่อน ฮัเดี๋ยวก่อน
ยา
เพื่อน เพื่อน เพื่อนอย่าร้องนาน
ฮะ ทำไมอ่ะ
มันแป๊บเดียวเองอะ
ก็มันได้แป๊บเดียวอ่ะดูดิกวนนะ
เอาเฮ้ยฉันหลอกเลยอะ
ถลอกเลยอ่ะเมื่อกี้ตื่นเต้นขาไปเตะข้างล่างที่มันเป็นเหล็กล็อกๆอ่ะปัก
เอาเหรอถลอกเลยอะทำไงเนี่ยดูดิขาถลอกอะ
ถลอกเลยถลอกก็ต้องร้องไห้
ร้องไห้โอเอโอเออย่าร้องอย่าร้องเอามานี่มาโรงพยาบาลหน่อยแม่บอกแล้วว่าขึ้นไปเล่นต้องไปโรงพยาบาลเห็นเปล่า
โอ้ยไปโรงพยาบาลเหรอ
เออมาแล้วเห็นแม่บอกแล้วไม่เชื่อ
เอ้ยทำไงอ่ะ
ไปโรงพยาบาล
ไปเล่นอีกรอบได้ไหมอ่ะ
ไม่ได้ไปหาหมอก่อนมานี่ก่อน
มีหมอที่ไหนไม่ยังไม่มีใครมาเลยอ่ะ
ไม่มีใครมาต้องเข้าไปดูก่อนรักษาเองก็ได้มั้งมาดูเร็วๆ
เรารักษาเองไงอ่ะเอาอะไรมาจิ้มตัวเองได้ด้วยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกันเห็นแม่บอกแล้วไม่เชื่อว่าถ้าขึ้นไปเล่นแล้วต้องเข้าโรงพยาบาลเลยเห็นเปล่า
เอาเข้ายังไงโรงพยาบาล
เข้าประตูไหนนะเข้าประตูไหน
เข้าประตูนี้นี่เข้าประตูนี้มา
ประตูนี้ก็เข้าได้เหมือนกัน เร็วๆเร็วๆอย่าให้รถเข็นให้รถเข็น
ไปไหนแล้ววะ
เรา เอารถเข็นให้รถเข็นนะหยิบไม่ได้อะรถเข็นนะ
ฮะ หยิบได้ยังไงอ่ะเขาให้เฉพาะพี่เลี้ยงเราไม่ได้เป็นพี่เลี้ยง
เอางั้นเหรอเดี๋ยวเราขึ้นไปดูที่ว่าหมออยู่เปล่า
หมอยังไม่มาเลยหมอเวรก็ไปไหนไม่รู้เนี่ย
หมอเขาไปกินข้าวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยว
หมอเวร
หมอ
หมอ หมอ
หมอหมอไม่อยู่มีแต่อันเนี้ย
หมอ
มีแต่อันเนี้ยกุ้งกิ้งอ่ะได้ป่ะกุ้งกิ้งกับจุกจ่า
ไหนกุ้งกิ้งอันนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
พี่ฝนมาช่วยพี่เอกอ่านดี
อยู่ไหนอ่านไม่ออกงั้นอย่าเอายูนิคอร์นดีกว่ายูนิคอร์นน่ารัก
เนี่ย เนี่ย
อย่าเอายูนิคอร์นไปฝาก อยู่ไหนเนี่ย
เนี่ยมาดีห้องเหลืองๆเนี่ยพี่เอกยืนอยู่เนี่ยเหรอ
โอ้ยร้องไห้เก่งจังเลยนะช่วงนี้นะ
ก็มันเจ็บมา
บอกแล้วไม่เชื่อว่าอย่าขึ้นไปเล่นอย่าขึ้นไปเล่นก็ไม่เชื่อ
เนี่ยห้องนี้เขาเขียนว่าอะไรอ่ะผู้จดการผู้จด
อันนี้ป่ะนี่ป่ะ ไหน
การ
ผู้จก ผู้จกกาเหรอ
ผู้จดการทำไมอ่ะเขาจะต้องเอาปากกามาเขียนเหรอ
ผู้จกกาเหรอ
จดการอะไรไม่รู้อ่ะจดเอากดไม่ได้อ่ะเขาไม่ให้เข้าอ่ะ
แล้วทำยังไงดีอะ ทำไงเดี๋ยวจะกดที่กดฮะเขาไม่ให้ใช้ประตูนี้อะ
ใช่เพราะว่าเขาเป็นผู้จดการไงพอเขาเป็นผู้จดการนะเราก็เลยเข้าไม่ได้ไง
เหรอโอเอโอเอไม่ต้องร้องนะงั้นเดี๋ยวพาไปกินนมก็ได้ป่ะ
หมอหมออยู่ไหนหมอ
หมอไม่อยู่หาปู่ก่อนได้เปล่าอ่ะ
หมอ <laughs> ปู่ไปทำไมอ่ะ
หาปู่ก่อนได้เปล่า
หมอ หมออยู่ไหนหมอครับ
หมอ คุณหมอคะ
หมอคร
คุณหมัอ
บ หมอไม่อยู่นี่ไงมีกระปุกยาด้วยเราหยิบกินเองได้ไหมอ่ะ
หยิบได้เปล่าอ่ะ
หยิบไม่ได้เขาบอกว่า
ไว้เลยนี่ไงหยิบได้นี่ไง
ไม่ได้เป็นเด็กหยิบไม่ได้อ่ะเป็นเด็กอ่ะ
นี่ไงนี่ไงเอาชี้ใช้ เอา เนี่ย
First Aid เนี่ยเหรอ
เอาเลย
ใช้ได้ไหมอ่ะใช้ยังไงอ่ะ
ใช้ได้นี่ไง นี่ไง
มันไม่ใช่ยามันเป็นกระเป๋าของเล่น
เอาแล้วทำไงดีอ่ะ
<laughs>
โจน่าสงสารจังเลยนะ
ทิ้งเลยไม่เอาแล้ว
<laughs>
เฮ้ยอันนี้ที่ไหนเนี่ย
อะไรอ่ะ
สตวบ
อะไรจะจวบ
ออฟ ออฟออฟเวอร์อะไรอ่านไม่ออก <laughs> สตวบคลินิก
ฮะ จะจวบโอเอโอเอเหรอ
staff office
อะไรนะ
staff office ไง
สตังออฟฟิศเหรอ
staff office น่ะที่เขาเอาตัวอะไรมาสตาฟอ่ะ
เอาเหรออ๋อแสดงว่าข้างในมันจะต้องมีกิ้งก่าดองแน่นอนเลยใช่ปะ
ใช่ไหม ก็ต้องมีตัวอะไรอ่ะค้างคาอยู่อ่ะพวกผีเสื้อ
อ๋อกิ้งก่ากิ้งก่า
อะไรอย่างเงี้ย โอ้
เราจะเข้าไปทำไมอ่ะ
เราไปห้องอื่นก็ได้ไม่มีใครมาเลยเหรอหมอ
นี่มาทางนี้มาทางนี้รู้วิธีแล้วรู้วิธีแล้วมาแล้วแล้วร้องไห้ดีนักใช่ปะ
ทำไรอ่ะ
มานี่แล้วมาตรงนี้ มุงชะงกอายม
ฮะ
มุงชะงบอายม
อ่านงั้นที่ไหนอ่ะ
แล้วอ่านว่าอะไรอ่ะ
เขาอ่านว่ามุมสงบออามม พอดีกัน เดี๋ยวคนอื่นก็มาอ่านผิดเหมือนกันหรอกพี่ฝน เนี่ย ใช่ไหม มุมสงบออาอม เนี่ย อ่านนี้เลยตรงตัวเป๊ะ
ไปไป
เขาจำได้อ่ะเวลาอ่านเขาให้อ่านทีละ2ตัว ถ้ามีมากกว่า2ตัวให้ตัดตัวที่2ออกไป
มาทางนี้เร็วมาทางนี้เร็ว
อันไหนอ่ะ
เดี๋ยวหาอะไรให้กินนะ
โอ้
มีอะไรให้กินเปล่าอ่ะ
นี่มันอะไรอ่ะคลาสรูมห้องเรียนไม่เอาหรอก
ไม่มีอะไรให้กินก็มาตรงนี้นี่ตรงนี้มีนมมีนมมีนมเผื่อจะหายร้องไห้นะมามามา
เฮ้ยตรงนี้มีคอกอะไรด้วยไม่รู้
มานี่มานี่มานี่มากินนมกินนมมา
กินอะไรเราไม่ได้หิวเราเจ็บอ่ะ
เผื่อกินนมแล้วจะหายร้องไห้มาโอเอโอเอป่ะ แต่กินนมโอเอนะ
กินนมแล้วมันจะหายร้องเอิงร้องไห้เดี๋ยวปัดฟาด <laughs> มันจะไม่หายได้ไง
โอเอโอเอเอาหน่าเอาหน่าก็บอกตั้งหลายรอบแล้วอ่ะว่าอย่าไปไหนอย่าไปไหนไงว่าอย่าไปเล่นไอ้ตรงนั้นน่ะรู้เรื่องหรือเปล่า
นี่ เอานี่ไหมอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดเลย
อะไรเหรอ
กระทะ ไอ้เราจะหาหมอเราจะทายา
เอามานี่งั้นนอนตรงนี้ก็แล้วกันอย่านอนรอหมอตรงนี้ปะ
นอนรอหมอตรงนี้ได้ด้วยเหรอ
นอนรอหมอตรงนั้นแหละแล้วเดี๋ยวหมอก็มานะโอเอนะ
นอนไม่ได้อ่ะ
เดี๋ยวเลี้ยงเองเดี๋ยวเลี้ยงเอง
โอ้ยมีหมอนมาด้วยเหรอ
มีหมอนนี่ไง action
เอามาทำอะไรอ่ะเอามาตีกันเหรอ
นอน นอนไง นอน นอนแล้วไม่เอาแล้วไม่เลี้ยงแล้วเบื่อ
อ๋อ อะไรอ่ะเอานอนก็นอน
ไม่เลี้ยงแล้วดื้อ นอนดีกว่า นอนแล้ว
ไอ้หมอ หมออยู่ไหน
หมอไม่อยู่หาปู่ก่อนก็แล้วกัน
เออ หมอ